โอ้โหมาแล้วลูเนต้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ในจอล่างนะครับ
เนี่ยครับมาดู
จังหวะนี้ครับ โอ้ยนี่นะครับเสียจังหวะครับ
โอ้โหดูจังหวะนี้อีกสักครั้งหนึ่งกับโค้ง12ครับ
ออโตล่าเนี่ยครับเบาลึกแกว่งนะฮะแล้วหลุดออกโค้งดีนะครับไม่ไปเหมาอลอนโซ่นะฮะ
ครับ
อลอนโซ่เข้าลายจริงๆเป็นลายที่ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ นี่อ๋อมาสะกิดกับไวเออร์ครับถึงล้มนะไวเออร์หันมามองนะ ครับ เนต้าเนี่ยมาดีมากนะ2แต่ไวเออร์เนี่ยโอ้จังหวะ กระตก